Been in fine form in front of goal.
วิลเลียม ขอบอล เชโก้ให้
They've not failed to score in any of...
มาแล้วก็คืนมา
Has a pop!
ที่เชโก้ได้ยิงลูกใน
Goal!
1-0เลยครับ
Manchester United!
ขึ้นนำเร็วเลยครับแมนยู4 นาทีเศษๆเท่านั้นครับ
Manchester United take the lead.
เอ็มโบโมอีกครั้ง
Mount.
เมสันเมาลูกนี้เสียบเสา
Mount!
เข้าไปเลยครับ 2-0 Manchester United ขึ้นนำห่างแล้วครับ
He has done it! A two-goal cushion.
ไมนูเก็บบอลเอาไว้ได้ยิงลูกนี้เข้าทางเชโก้ตอกส้นสวยงามครับลูกนี้เช
Tries a shot! In for the follow-up. And more and more and more.
โก้ มาดูกันอีกทีครับ ลูกตอกส้นสวยๆครับเบนจามินเชโก้ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับเรามาต่อกันที่ซีรีส์ฟุตบอล PES2021 ในโหมดมาสเตอร์ลีกกันต่อเลยครับนัดต่อไปเจอเชลซีครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นครับว่าวันนี้มีใครพร้อมทำการแสดงบ้างครับ วันนี้เป็นเชตโก้ครับเอ็มโบโมวิลเลียมบูโน่ครับผมจะพักบูโน่ก่อนนะครับ ส่งเมสันเมาส์ลงไปก่อนครับ ได้รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้เลยครับ วันนี้จะบุกไปเยือนเชลซีครับเชลซีมาในเสื้อสีน้ำเงินแมนยูมาในชุดเสื้อสีแดงครับวันนี้พร้อมแล้วเราไปรับชมการแข่งขันได้เลยครับ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game. Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town,
วันนี้ท่านผู้ชมสีน้ำเงินเต็มอัศจรรย์เลยนะครับ
and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
แฟนบอล ของเชลซี มากันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ
Coaches have carried thousands of away supporters here too,
ต้อนรับการมาเยือน ของแมนเชส
and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
เตอร์ยูไนเต็ด
The match, I think, will be quite a spectacle.
นักเตะก็ทำการ
We have terrific scenes in front of us at the Estadio do Dragão, one of the biggest venues in Portugal.
จับมือกัน ครับ
Jim, who do you reckon is pivotal?
รายชื่อ ของทางด้านเชลซีมาแล้วครับ
I've always liked the look of Cole Palmer, Peter, who
เป็นเจ้าเปโดครับทำหน้าที่
is a versatile attacker, but I think sometimes
สังหารในแดนหน้า
we kind of get a bit mixed up with versatility and flexibility, because when he moves around the pitch, it's not necessarily
ส่วนทาง แมนยูของเราเป็นเบนจามินเชตโก้ครับทำ
being versatile in different positions.
หน้าที่สังหารในแดนหน้า
It's just his flexibility,
มีวิลเลียมกับเอ็มโบโมครับ
his reading of the game.
ทำหน้าที่ สามประสานใน
And that's what I really enjoy about him.
แดนหน้า
He just makes it very difficult to be contained.
Well, he would be the obvious choice, wouldn't he? He certainly has all the right qualities.
การแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมแล้วครับ
And that gets things running.
เชลซีเป็นฝ่ายได้เคลียร์บอลก่อนครับ บอลอยู่ที่โคพาเมอร์
Disasi.
ดิซาซี่มาที่ลิสเจมส์
James
เจ
Plays it over to the other flank.
มข้าม ฟาก มา ลูกนี้เป็นแมนยูมงเอาไว้ได้ครับ
Manchester United have been in fine form in front of goal.
วิลเลียม ขอบอล เชโก้ให้
They've not failed to score in any of...
มาแล้วก็คืนมาที่เชโก้ได้ยิงลูกนี้ 1-0เลยครับ
Has a pop! Goal! Manchester United!
ขึ้นนำเร็วเลยครับแมนยู4 นาทีเศษๆเท่านั้นครับ
Manchester United take the lead.
โดยเบนจามินเชโก้ครับ
And as soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
ซัดด้วยซ้าย เข้าไปครับลูก นี้
Very much a lesson learned.
แฟนบอลของเชลซียังช็อกอยู่เลยนะครับ เป็นการทำชิ่งของเชโก้กับวิลเลียมครับ มาชมภาพช้ากันอีกมุมหนึ่งกันบ้างครับ วิลเลียม จ่ายมาแล้วก็แตะมาหนึ่งจังหวะซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเข้าไปครับลูกนี้
I doubt very much that this was in the script.
มาครับ มาเข้าสู่เกมกันต่อครับแมนยูขึ้นนำเชลซีอยู่1-0ครับ
Palmer.
ยังมีเวลาอีกเยอะครับสำหรับเชลซี
James. Looking cross-field, changing the point of attack.
ข้าม ฝั่งมาเอมโบโมมงมาให้อูกาเต้มาที่เมสันเมาส์
Ugarte.
เมาส์ผ่าบอลขึ้นมามีพาเมอร์ จี้หลังเข้ามาอยู่นะครับ เชดโกไปไม่ ได้ครับ
Managed to get it away.
บอลยังอยู่ที่เมาส์
Out to the left it goes.
วิลเลียม จะให้ไมนูครับ
Chelsea, whose manager was the brains behind the last win.
แต่ไม่ถึงไม นู
Well, Peter, you just can't argue with the substitutions.
มู ลิก คืนมา
They were spot on, and the timing of each were perfect too.
ให้เคลี่
That sort of decisive management is a winning formula in itself.
พาเมอร์ออก มาที่ ลูอิสเคลี่ โคพาเมอร์
Well, Peter, look how far up the fullbacks are getting now.
เข้ากลางมาให้เจ้า เปโดเอสเตวา
This is really high.
And constantly after the ball, aren't they?
จะข้าม ฟากมา
Yeah, I think they're weighing up their options to see how long they can sustain this and suppress those wide opposition players.
โดนมาร์คสลาอุยดักไว้ได้ครับ เมสันเมาส์ เชดโก้ วิลเลียมจะหลบเจมลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับ
Now it's João Pedro.
เจ้าเปโดทำชิ่งกับมูริก
Lewis Skelly.
ลูอิสเคลี่
That a foul? Yes, the referee's given it.
โดนทำ ฟาวล์โดยโยโรครับ มูริกเล่นเร็วมาที่เฟอร์นัน
Fernandez created that
เดส โคพาเมอร์ยิงลูกนี้เข้ามือของบายินดี
goes for it! Oh, the keeper's done ever so well.
เล่นสั้นครับเดลิก
Armour simply didn't do anything wrong.
มาที่ไม นู
He was thwarted by brilliance.
มาลาเซียมาที่นิโก้วิลเลียม
Mount.
เมาส์ เอมเบอร์โม เอมเบอร์โมวนกลับมาคืนมาให้ไมนู
Mainoo.
เอมเบอร์โมอีกครั้ง
Mount.
เมสันเมาส์ลูกนี้เสียบเสาเข้าไปเลยครับ 2-0 Manchester United ขึ้นนำห่างแล้วครับ
Mount! He has done it! A two-goal cushion, and it's looking safe!
ประตูที่2เป็นทางด้านเมสันเมา
Manchester United are so well practiced in the art of keeping the ball through Wonderful passing and movement, and a real appetite to ensure it's reflected in their goal count.
ส์ครับ เอ็มเบอโม จ่ายให้แล้วก็ซัดเสียบเสาเข้าไปเลยครับเมสันเมาท์ลูกนี้ มาชมจังหวะการทำประตูอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกนี้ ยิงได้คมมากครับ เมสันเมาท์ 2-0 แล้วครับแมนเชสเตอร์บุกมานำเชลซี
So that's two now without reply.
ดีซาซี่
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
คอเวล ลูอิสเคลลี่ เข้ามาให้ พาเมอร์ ชาเป
Surely they'll manage one or the other.
โด จะตัดหลังลูกนี้บอลยังอยู่ที่โคพาเมอร์ครับ วิลเลียมดักไว้ได้ เชดโก้ว่างเอมเบอโมขอบอลตัดหลังลูกนี้อย่างไปไม่ได้ครับบอลมาให้ที่เชด
And now the breakaway.
โก้
He's in short. He's had a shot.
ยิงเสาแรกเซฟไว้ได้ครับโรเบิร์ต ซานเชส
He's pulled off a fine save.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
มาชม จังหวะการยิงอีก ครั้งหนึ่งครับ ของเบนจามินเชดโก้ ข้างในไม่มีเพื่อนแล้วนะครับต้องยิงเองครับลูกนี้ อย่างได้ลูกเตะมุมครับโดยเมสันเมาท์ เปิดเข้ามาอูกาเต้ขึ้นมง ไมนูเก็บบอลเอาไว้ได้ยิงลูกนี้เข้าทางเชดโก้ตอกส้นสวยงามครับลูกนี้เชด
Tries a shot! In for the follow-up! And more and more and more!
โก้
And already they're looking to run away with it.
โอ้ โหลูกนี้ สวยมากครับเดี๋ยวเราไปรอชมภาพช้ากันอีกทีหนึ่งครับจังหวะการทำประตูลูกนี้
He was so alert to the possibilities there. Great stuff.
เปิดมุม เข้ามาครับ
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't.
ไมนูยิง
His anticipation is on another level to everyone else's.
ไป สกัดมาเข้า ทางของเชด โก้ตอกส้นเข้าไปครับลูกนี้
Superb.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
มาดูกันอีกทีครับ ลูกตอกส้นสวยๆครับเบนจามินเชดโก้ 3-0 แล้วครับแมนยูนำห่างเชลซี
Three without reply. This is becoming a stroll.
ยังไม่จบครึ่งแรกเลยนะ ครับ
No doubt as to who has the momentum here now.
เชล ซีสั่ง
The only doubt is how many is coming.
ประกบติดเชด โก้ เลยครับ
Lewis Skelly.
กาเต้ ประกบ
He's had a look.
มูลิกลองยิงเองครับ บอลอยู่ที่มัสลาอุย มาที่เดลิก มาเลเซีย วิลเลียมวิ่ง แล้วครับ
Good run down the left-hand side.
มาเลเซียมาให้วิลเลียม วากมาที่มาเลเซียอีกทีวิลเลียมจะล็อกลูกนี้ไปติดครับ
Malacia. A reprieve, albeit perhaps momentary.
อย่างได้ทุ่มครับแมนยู ทุ่มมาให้ไมนู เข้ากลางมาที่วิลเลีย
Nico Williams.
มจะ ยิงลูกนี้โดน
The ball's come loose and the chase is on.
สไลด์ไว้ได้ บอลอยู่ที่เอมเบโม มีเสียงนกหวีดดังขึ้นครับ
Bueno has been caught there, it's foul. Well, you might think he got off lightly. It is just a verbal warning.
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then.
เรียกเอนโซ เฟอร์นัน เดสมาเตือนครับกรรมการ ไปชมจังหวะการทำฟาวล์ครับว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหลูกนี้เข้าไม่โดนบอลครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส
United with a chance here to increase their lead. Mount with a real chance here.
บูโน่ไม่อยู่จะเป็นเมสันเมาส์ครับทำหน้าที่สังหารลูกฟรีคิก เมาส์ปั่นลูกนี้ฉลับ
Mount!
เข้าไปเลยครับแมนยู 4-0ครับ
Oh, that is special! Sumptuous finish, an absolute joy!
มีลุ้นแฮตทริก กันทั้งสองคนแล้วครับเมาส์กับเชโก้
Hot knife through butter! They have done it again!
เวลายังเหลืออีกเยอะครับแมนยู
Dispatched expertly, nicely done.
ไปฉลับกำแพงครับ เนี่ยครับตอนแรกวิถีบอลมันเหมือนจะไม่ตรงกรอบเลยนะครับแต่กำแพงมงทำให้บอลฉลับไปเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ
Manchester United totally rampant here.
4-0 แล้วครับแมนยูบุกมา นำเชลซี
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เล่นสบายแล้วครับ ทางด้านแมนยู โรเบิร์ตซาน เชสสาด
There could be more on the way.
ยาวขึ้นมา โยโรพักอกลงมาได้ครับ
Pedro trying to play it through.
ไม่ ถึงเชโก้
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was.
เอสเต วาลลูกนี้ จะบุกเข้ามาได้ยิง
It's one!
ไม่ตรงกรอบครับข้ามคานไปเยอะเลยครับ มีการฉลับผู้เล่นของแมนยูหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ใช่จริงๆครับบอลก็เลยโด่งข้ามคานไปเยอะเลยครับ จะเปิดมุมโดยเจมส์ครับ ลูกนี้เล่นสั้นครับมูลิก
And it's been taken short.
มีซันเมาส์มาดักเอาไว้ได้ครับมาให้ที่วิลเลียมกรรมการเป่าจบ
Nico Williams.
เกมครึ่ง
And there's the end of the first half.
แรกครับ
Well, that flew by. It was breathless stuff.
เป็นทางด้าน
It's been one-way traffic here after the first 45 minutes.
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับนำห่างไปด้วยสกอร์ 4-0 ครับ
A relentless barrage that looks set to continue.
Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence.
แต่ เป็นทางเชลซี ครองบอลเยอะกว่าครับ 52%
If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return.
ไปชมเกมครึ่ง
And
หลังกันต่อครับ
I'm not sure how long
ระหว่าง เชลซีกับแมนเชส
they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
เตอร์ยูไนเต็ด กรรมการ ให้สัญญาณนกหวีดครับแมนยูเคลียร์ บอลเปิดยาว
United pretty much out of sight here.
มาให้เช โก้ลูกนี้จะ
It really has been shapes to shoot!
แฮตทริกสำเร็จหรือเปล่าเรียบร้อยครับ
It's in!
เบนจามินเชโก้ครับแฮตทริกก่อน
Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already.
ทางด้านของ
Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb.
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
ลืมไปแล้ว ครับใครที่
That defence must be sick of the sight of him.
ยิงอีกคนหนึ่งเมสันเมาส์ครับ
He's been persistent and ruthless all game.
นึกอยู่นานเลยนะครับ
Just hasn't stopped working.
เป็นเชโก้กับเมสันเมาส์ครับที่ แย่งกันทำแฮตทริกครับเป็นทางด้านเชโก้ครับแฮตทริกไปได้ก่อนครับ มาลุ้นกันว่าเมสันเมาส์จะตามมาอีกคนหรือเปล่าครับ สกอร์ก็ขาดลอยแล้วนะครับ เกมนี้ชิปสวยๆครับ มีทั้งตอกส้นมีทั้งชิปครับเบนจามินเชสโก้นัดนี้
The Red Devils tear their opponents apart once again.
มาเข้าสู่เกมการแข่งขันกันต่อ ครับ
They are utterly ruthless.
โคพาเมอร์เข้ากลางมาที่เจ้าเปโด
Now it's João Pedro.
เนโตลง มาแล้วนะครับ
Gets wrestled off the ball. Malacia goes looking.
ลูกนี้วิลเลียม วิ่งโล่งๆตัดหลังดีซาซีดักเอาไว้ได้ครับ
A real chance if he can get through.
โรเบิร์ตซานเชสเปิดยาวขึ้นมาเจ้าเปโด
Oh, well played, he saw that coming.
เป็นโย โรมงได้ครับ
And it's played forward. Ball needed to be better there, it's a wasted chance.
วิลเลียมจะให้เชสโก้ลูกนี้ไปติดทางด้านเชลซี
Lewis Skelly.
เคลี่ เข้ากลางมาที่โคพาเมอร์
Palmer.
พาเมอร์มาที่เปโดเนโต
Pedro Neto. And here's Mudryk.
มูริกได้ยิงลูกนี้บายินดีก็
Mudryk!
เซฟ
Oh, he's kept it out. That's a great save.
สบายๆ เลยครับ บายินดีเปิดยาวมาให้วิลเลียม
Good challenge.
โดนเจมแย่งไปได้ครับ
He just stood firm. And that is as far as they're going to go.
ลิสเจมเข้ากลาง ลูกนี้โยโรดักเอาไว้ได้ครับ
Hoists it forward.
วิลเลียมโล่งอีกแล้วครับวิ่งโล่งๆเลยครับลูกนี้ดีซา
Over to the left.
ซี่ไม่น่าจะทันแล้วครับ
He's got away. A chance!
ลูกนี้จะชิปข้ามประตูไม่ผ่านโรเบิร์ตซานเชสครับ
Chance! United into this game following that derby draw.
ยัง ไม่มาครับลูกที่ 6 ของแมน ยู
João Pedro.
วิลเลียมบอกว่า เชสโก้นั้นแฮตทริกไปแล้วก็อยากขอบ้างครับสักลูกหนึ่ง
Now the counter.
เอมโบโมตัดหลังลูกนี้
He's got away.
ไปไม่ได้ครับบนกลับมาไม่ผ่านเชลซี โรเบิร์ตซานเชส หวดขึ้นมาอีกที
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
บอลมาเข้าทางโยโรไมนู วิลเลียม
Nico Williams is fouled.
มีเสียง นกหวีดดังขึ้นครับ วิลเลียมโดนทำฟาวครับลูกนี้ เมสันเมาส์เล่นสั้นๆมาให้ที่ไมนูไมนูโดนเปโดเนโตแย่งบอลไปได้ครับ
Mainoo.
Yeah, just noticing now about
เดลิก
that defensive line and how much it's dropping.
อูกา เต้ เมสัน เมาส์
It's too deep for me.
And why do you think that would be?
เชด โก้ทำชิ่งกับเอม โบโมลูก
Well, it's an obvious move to prevent the opposition from exploiting the space that was usable.
นี้โดนมงออกมาได้ ครับ จาเปโด ลิสเจม เจมคืนหลัง
Caicedo.
ไคเซโด ดีซา ซี่
Well, they've seen lots of the ball.
ล็อกหนึ่งจังหวะ แล้วก็เปิด
Time to go for it a bit of creativity and adventure.
ยาวขึ้นมาโดนมงเอาไว้ได้ครับ บอลยังอยู่ที่โคพาเมอร์
Well read, he sorted that out.
มาสลา วีดักไว้ได้ เอมโบ
And the counter is on.
โม
That's a promising ball.
เชด โก้ขอบอลอ้าวได้ด้วยครับจังหวะนี้
He gets past his man. Can he find a finish now?
ข้างใน มีวิลเลียม
Away from immediate danger.
ไม่ถึงวิลเลียมครับลูกนี้ โคพาเมอร์
Palmer. De Ligt gets into the right position to intercept.
เปิดมาติด เดลิ เจ้าเปโดยัง
Loose ball, who's going to get there?
ได้ครับอยู่ที่โคพาเมอร์ เจ้าเปโดให้เจม
Played out to the right,
เปิดเข้ามาโยโร่มงเอาไว้ได้
back into the middle. And he's there to clear it.
บอลอยู่ที่เอนโซเฟอร์นันเดสโฟฟาน่า
Loses his balance and loses the ball.
มาสลาอุย แย่งมาได้สวยครับ เมสันเมาส์
Referee has just said play on.
จะให้วิลเลียมแต่ ไม่ถึง
Dinks one in. Dinks over the top. Oh, he's got that one wrong.
บายินดีเล่นสั้นมาให้ที่มาเลเซีย
Malacia. Just 5 minutes remaining now.
วิลเลียมโชว์แล้วครับจังหวะนี้แต่หลบสอง
Pedro Neto. João Pedro.
เจ้าเปโด
Oh, well defended.
บา ยินดีสาดยาวขึ้นมา
That had to be done.
เชดโก้ขึ้นมงไม่ถึงครับ
Oh, well intercepted. Really alert to the danger.
โรเบิร์ตซานเชส สาดยาวออกมาที่ลิสเจม
Sanchez comes out and deals with it. Forward it goes.
บอลถึงเปโดเนโต้ลูกนี้ไขว้หลอกยกเข้ามาอ้าวมงชงขึ้นมาให้เพื่อนครับ
Now it's Pedro Neto.
บายินดีจับเอาไว้ได้
Good challenge. Excellent challenge.
กรรมการเป่านกหวีด จบเกมครับ
So that's it. It is all over.
แมนเชสเตอร์
Manchester United were irresistible here.
บุกมาชนะเชลซีถึงบ้านได้ถึง 5-0 เลยนะครับ
Dominant, utterly ruthless. Only ever one result, a comfortable win.
สำหรับวันนี้เกม การแข่งขันก็จบลงไปแล้วครับ
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
ผมและลุงตุ้ย ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
Manchester United won thanks to a
สวัสดีครับ